สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa
ช่วงที่ลิซ่าเงียบแปลว่าลิซ่ากำลังทำงาน ล่าสุดทางกิฟต์ได้เปิดเผยว่าลิซ่ากำลังถ่ายงาน Kith Women และชอบมากที่สุดเบื้องหลังการถ่ายทำสตอรี่ที่สอนเบื้องหลัง ให้ลิซ่าเป็นบอสเอง เป็น manager ในการทำงานในกองถ่าย เป็นเหมือนในการทำทุกอย่างแบบ Enjoy เวอร์ดูแล้วแบบดูดีเหมือนสัมผัสได้ถึงความมีชีวิตชีวา และลิซ่าก็เหมาะกับแบรนด์นี้มาก แล้วคอลเลกชันแบรนด์นี้ก็น่ารัก สไตล์ใสๆดีใจมากที่ลิซ่าได้ร่วมงานกับแบรนด์ High Street ช่วงที่ลิซ่าเป็นอิสระกับค่ายมันดีอย่างนี้นี่เอง ชอบฉากนี้มากตอนที่ลิซ่าโยนกระดาษดูแล้วรู้สึกสะใจยังไงไม่รู้ feel เหมือนฉันเป็นอิสระกับค่ายแล้วมันดีแบบนี้เอง ฉันเป็นอิสระแล้วฉันจะทำงานให้เต็มที่ไม่มีใครกักฉันไว้ แล้วฉันจะปลดปล่อยความสามารถของฉันให้เต็มที่ และตอนนี้เธอก็เป็นได้ทุกอย่างแล้ว ทั้ง CEO ดารา เป็นโมเดล เป็นดีไซเนอร์ เธอเป็นได้ทุกอย่างแล้ว และเป็นอะไรอีกหลายอย่างมาก รูปนี้เหมาะกับการเป็นบอร์ดมาก เธอคือผู้หญิงที่ฉลาด เธอมาเพื่อไม่ใช่เป็นไอดอลอย่างเดียว เธอเกิดมาเพื่อมาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ใช่ในวงการเคป๊อปอย่างเดียว เธอเกิดมาเพื่อทำความฝันของเธอให้ประสบความสำเร็จ ในหลายๆ อย่าง ในหลายๆ การงาน ไม่ว่าจะเป็นวงการแฟชั่น วงการไอดอล และอีกหลายอย่างที่ลิซ่ากำลังจะทำ ลิซ่าอยู่กับใครก็เหมือนรู้จักกันนานแล้ว ลิซ่าอยู่กับ CEO คิฟดูเหมือนลิซ่าสนิทกับเขามาก เหมือนสนิทกับเขามาก่อน เพราะน้องลิซทำงานกับเขาแล้วทำงานด้วยกันแล้ว ดูเข้าขากันสุดๆ และที่ภูมิใจมากที่สุด เห็นทุกๆ คนเอ็นดูลิซ่าและให้เกียรติลิซ่าและทำงานอย่างเต็มที่มันดูสนุกสนานรู้สึกดีใจมากที่คนที่ทำงานกับลิซ่าทำงานอย่างเต็มที่ และให้เกียรติน้องลิซ่าที่ไม่เหมือนทำงานแบบเมื่อก่อนแล้ว
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ